สวัสดีครับ ผมนายวรายุทธ อ่อนมา รหัสนิสิต หกหนึ่งสามหกสามหกหนึ่งหก ครับผม วันนี้จะมาพูดถึงการสอดแทรกบิตนะครับผม หรือ Bit Stuffing การสอดแทรกบิตเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในชั้นของ Data Link Layer ครับผม เพื่อให้ง่ายต่อการจัดการข้อมูลในชั้นของ Data Link Layer เนี่ย จะทำการแบ่งข้อมูลออกมาเป็นเฟรม ซึ่งในแต่ละเฟรมนั้นจะประกอบไปด้วยข้อมูลที่จะส่งและข้อมูลที่จะรับครับ วิธีการสอดแทรกบิต เมื่อเริ่มมีการส่งข้อมูลนะครับผม ผู้ส่งจะส่งข้อมูลที่ถูกแปลงเป็นเลขฐานสอง หรือเรียกกันว่า flag byte ไปยังผู้รับ เพื่อทำการแจ้งผู้รับ ว่าจะเริ่มทำการส่งข้อมูล เมื่อผู้รับทำการตอบกลับมานะครับผม แล้วก็จะทำการเริ่มส่งข้อมูลไป โดยปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่ส่งข้อมูลนี่คือ ถ้าหากข้อมูลที่มีที่ส่งเนี่ยเป็นค่าเดียวกับค่าของ flag byte ข้อมูลนั้นอาจจะทำการหยุดส่งไปได้ ดังนั้นจึงมีวิธีการแก้คือการทำการสอดแทรกบิตครับผม โดยวิธีการทำการสอดแทรกบิต คือจะทำการสอดแทรกค่าบิตที่ตรงข้ามกับบิตสุดท้าย เช่น ถ้าหากบิตสุดท้ายมีค่าเป็นศูนย์ก็จะทำการสอดแทรกบิตที่มีค่าเป็นหนึ่งเข้าไปก่อนบิตสุดท้ายครับผม เพื่อให้ข้อมูลนั้นไม่ตรงกับค่า flag byte และข้อมูลนั้นจะยังสามารถส่งต่อไปได้ เมื่อต้องการที่จะสิ้นสุดการส่งข้อมูลนะครับผม ผู้ส่งจะทำการส่งข้อมูลที่ตรงกับค่า flag byte เพื่อส่งสัญญาณว่าสิ้นสุดการส่งข้อมูลครับผม นี่ครับคือหนึ่งเฟรมของการส่งข้อมูลครับผม เราจะเห็นว่าจะประกอบไปด้วย head flag byte ที่เป็น head ครับผม data แล้วก็ flag byte ที่เป็นส่วนหางครับผม เราจะเห็นว่าใน data เนี่ยมีชุดข้อมูลที่เป็นค่าตรงกับ flag byte นะครับผม เราจึงทำการ bit stuffing เข้าไปครับผม โดยการเติมศูนย์เข้าไป เพื่อให้ข้อมูลนั้นจะสามารถส่งต่อไปได้ และเมื่อเราต้องการจะสิ้นสุดการส่งข้อมูลนะครับผม เราจะทำการ bit unstuffing ออก เพื่อให้ข้อมูลนั้นตรงกับค่าของ flag byte ข้อมูลจึงจะทำการหยุดส่งครับผม ตัวอย่างนะครับผม มีการส่งข้อมูลซึ่งมี flag byte คือ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือ หนึ่งหก นะครับผม ผู้ส่งจะทำการสอดแทรกค่า หนึ่ง ลงไปก่อนหน้าบิตสุดท้าย จะได้เป็น ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง จะเห็นนะครับว่าสีแดงๆนั่นคือบิตที่ถูกสอดแทรกเข้ามา เพื่อให้ข้อมูลไม่ตรงกับ flag byte ครับผม และยังสามารถส่งต่อไปโดยที่ไม่หยุดทำงานได้ เมื่อผู้ส่งนะครับ ต้องการจะหยุดส่ง ก็จะทำการส่งข้อมูลที่มีค่าตรงกับ flag byte ครับผม ในตัวอย่างนะครับ จะเห็นว่า flag byte คือ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับผม ถ้าเราต้องการจะส่ง Data ไปที่ใน Data นั้นเนี่ยประกอบไปด้วย ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ครับผม เราจะเห็นว่าใน Data นั้นเนี่ยจะประกอบไปด้วยชุดข้อมูลที่ตรงกับ flag byte ครับผม เราจึงทำการ bit stuffing เข้าไป คือการเติมหนึ่งเข้าไปในก่อนอของ flag byte ครับผม เมื่อเราต้องทำการจะหยุดส่งข้อมูลนะครับผม เราจะทำการ bit unstuffing ออก ให้ข้อมูลนั้นกลับมาเป็นเหมือนเดิม ซึ่งจะตรงกับค่าของ flag byte ครับผม ซึ่งในค่าของ Data เนี่ยอาจจะมีชุดข้อมูลที่ไม่ตรงกับค่าของ flag byte ก็ได้นะครับผม ในส่วนของการสร้าง state machine ของ flag byte นะครับผม จะเริ่มจาก คิว ศูนย์ นะครับผม คิว ศูนย์ จะส่ง ศูนย์ ไปยัง state ที่ คิว หนึ่ง ครับผม แต่ถ้าหากส่ง หนึ่ง ไปเนี่ยจะยังวนอยู่ที่ตัวเองนะครับผม คิว หนึ่ง ส่ง ศูนย์ ไปยัง state ของ คิว สอง ครับผม แต่ถ้าหากส่ง หนึ่ง เนี่ยจะวนกลับไปที่ state ของ คิว ศูนย์ ใหม่ คิว สอง ส่ง ศูนย์ ไปยัง state ของ คิว สาม ครับผม แต่ถ้าหากว่าส่ง หนึ่ง ไปเนี่ยจะส่งกลับไปยังที่ state ของ คิว ศูนย์ คิว สาม ส่ง หนึ่ง ไปยัง state ของ คิว สี่ ครับผม แต่ถ้าหากว่าส่ง ศูนย์ เนี่ยจะยังวนซ้ำอยู่ที่ state ของ คิว สาม เองได้ เนื่องมาจากว่า สาม สาม บิตแรกนะครับผมจะเห็นว่าเป็น ศูนย์ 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 ซึ่ง ศูนย์ ที่ออกมาจาก คิว สาม เนี่ยสามารถวนซ้ำตัวเองได้ครับผม คิว สี่ เนี่ยจะทำการส่ง ศูนย์ ไปยัง state ของ คิว ห้า ครับผม แต่ถ้าหากส่ง หนึ่ง เนี่ยจะกลับไปยัง state ของ คิว สาม คิว ห้า จะส่ง หนึ่ง ไปยัง state ของ คิว หก ครับผม ซึ่งถ้าหากส่ง ศูนย์ เนี่ยจะกลับไปยัง state ของ คิว สาม ครับผม คิว หก จะส่ง หนึ่ง ไปยัง state ของ คิว เจ็ด ครับผม แต่ถ้าหากว่าส่ง ศูนย์ เนี่ยจะกลับไปยัง state ของ คิว สาม ครับ คิว เจ็ด เนี่ยจะส่ง ศูนย์ ไปยัง Final State ครับผม เนื่องจากเป็น Final State เนื่องมาจากว่าเส้นทางทั้งหมดเนี่ยตรงกับค่าของ flag byte นะครับผม จึงกลายเป็น Final State ได้ แต่ถ้าหาก คิว เจ็ด ส่ง หนึ่ง ออกไปนะครับผม จะกลับไปยัง state ของ คิว สาม นะครับผม จะเห็นว่า state ของ คิว สาม เนี่ยจะมีหลาย ๆ ตัวที่วนกลับมา และตัวมันเองสามารถวนซ้ำได้นะครับผม เราจึงทำการ minimize state ได้ครับผม เริ่มจาก คิว ศูนย์ เนี่ยส่ง ศูนย์ จะสามารถวนซ้ำตัวเองได้ครับผม แต่ถ้าหากส่ง หนึ่ง ออกไปเนี่ย จะไปยัง state ของ คิว หนึ่ง ครับผม และ คิว หนึ่ง ส่ง ศูนย์ ออกไปไปยัง state ของ คิว สอง ครับ แต่ถ้าหากส่ง หนึ่ง เนี่ยจะกลับมายัง state ของ คิว ศูนย์ คิว สอง นะครับผม ส่ง หนึ่ง ไปยัง state ของ คิว สาม ครับผม แต่ถ้าส่ง ศูนย์ กลับมาเนี่ย จะส่งกลับไปยัง state ของ คิว ศูนย์ ครับผม คิว สาม นะครับ ส่ง หนึ่ง ไปยัง state ของ คิว สี่ ครับผม แต่ถ้าหากว่าส่ง ศูนย์ เนี่ย จะกลับไปยัง state ของ คิว ศูนย์ ครับผม คิว สี่ เนี่ย ส่ง ศูนย์ ออกไปครับผม จะเป็นการจบเฟรมการทำงานนะครับผม เนื่องมาจากว่าตรงกับค่าของ flag byte นะครับผม ก็อาจจะสามารถไปยังเฟรมต่อไปได้หรือทำซ้ำนะครับผม เราจะเห็นว่า คิว สี่ เนี่ย ถ้าหากส่ง หนึ่ง ออกไปเนี่ย จะกลับไปยัง คิว ศูนย์ นะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าที่ส่ง หนึ่ง นั้นออกไปเนี่ย นั่นคือ bit stuffing ครับผม จะทำให้การทำงานนั้นยังวนซ้ำอยู่เรื่อยๆครับผม และนี่ก็คือ table ของ state machine ของ flag flag byte นะครับผม จะเห็นว่า table นี้เนี่ยจะครอบคลุมการทำงานของ flag byte ครับผม คราวนี้เราจะมาทดสอบการ state machine ด้วยชุดข้อมูลอื่นนะครับ ที่มี flag byte และ bit stuffing ประกอบด้วยนะครับผม เราจะทำการส่งข้อมูลที่ประกอบไปด้วยชุดข้อมูล ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ และ หนึ่ง ครับผม เมื่อเราทำการตรวจสอบเนี่ยจะเห็นว่า table นี้ จะไม่มีการ end of frame นะครับ หรือไม่ไปถึง final state ของ state machine นะครับผม เนื่องมาจากประกอบไปด้วย bit stuffing นะครับผม ถ้าหากประกอบไปด้วย bit stuffing เนี่ย ข้อมูลนั้นจะยังทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับผม วนอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆ จะไม่ไปถึง final state สุดท้ายนะครับผม การทดสอบ state machine ด้วยชุดข้อมูลอื่นๆที่ไม่มี flag byte นะครับผม และทำการส่งข้อมูล หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับผม จะเห็นว่า table นี้ได้พูดออกมาแล้วนะครับว่า เมื่อทำการส่งชุดข้อมูลอื่นที่ไม่มี flag byte เนี่ย แต่ยังไม่ไปถึง Final State นะครับผม ซึ่งคือจะยังทำวนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าหากยังไม่มี flag byte เข้ามา และเมื่อเราใส่ flag byte เข้าไปนะครับผม จะเห็นว่าข้อมูลนี้เนี่ย จะไปยัง Final State ได้นะครับผม จึงทำให้เกิดการหยุดการส่งข้อมูลครับผม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ